มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา คุณสมฤทัยปราสาททองโอสถครับได้กรุณาให้เกียรติจุดเทียนสองทางครับขอเรียนเชิญครับ พรัมมาจะโลกา ทิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทีวรังอายาจทะ สันติทสัตตะวรชัคคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ติ ขอโอกาส แด่คณะสงฆ์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูป มีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10 เจ้าวาดวัดหนองป่าพงเป็นต้น ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทผู้ใจบุญทั้งหลาย อันมีท่านร้อยตรีสรมงคล มงคลสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ ถือว่าเป็นวาระ ที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาหลอมรวมจิตใจ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อที่จะได้บูชาสักการะ สรีระสังขาร ของท่านเจ้าคุณพระราชวัชรสิริมงคล ศรีสิริญาโณ ประธานแห่ง วัด ป่าศรีมงคลแห่งนี้ ที่ท่านได้ละสังขารจากพวกเราไป ดังที่ท่านทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วกันแล้ว มาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย ที่จะได้มีการสลายร่าง หรือฌาปนกิจ สรีระร่างอันปราศจากวิญญาณ ของหลวงปู่ การที่มีการ เผา หรือสลายร่าง ก็ด้วยเหตุผล ที่โบราณท่านได้บอกไว้3ประการ คือ1เผาเพื่อให้เห็น 2เผาเพื่อให้หาย และ3เผาเพื่อให้หอม เผาเพื่อให้เห็น เราจะได้เห็นคุณงามความดีของหลวงปู่ ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ อยู่ในร่มเงาผ้ากาสาวพัสตร์ 80 กว่าพรรษา นับว่าหาได้ยาก ดังนั้นเราจึงได้มาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่หลวงปู่ศรี ท่านได้สร้างไว้ตลอดชีวิตของท่าน เผาเพื่อให้หาย สรีระร่างอันปราศจากวิญญาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ยังมีชีวิตอยู่เป็นที่ต้องการปรารถนา ของคนผู้เป็นปุถุชน สามารถที่จะดูแลรักษา ด้วยตัวของตัวเองได้ แต่พอหมดลมหายใจแล้ว ร่างกายนี้ หาค่ามิได้ ไม่เป็นที่ต้องการปรารถนาของผู้ใด จนกระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสเตือนสติไว้ ว่าอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติ จุตโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกริงคลัง ไม่นานหนอร่างกายสรีระอันนี้ ก็จะแตกดับสลายไป เมื่อวิญญาณไปปราบแล้ว ก็หาค่าไม่ได้ เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน ท่อนไม้ท่อนฟืนยังมีประโยชน์ แต่ร่างกายสรีระนี้ ไม่มีประโยชน์และก็ไม่เป็นที่ต้องการของใคร ดังนั้นต้องทำให้หายไป แต่สิ่งที่ไม่หายคืออะไร คือคุณงามความดี ที่บุคคลผู้นั้นท่านได้ทำไว้ เข้ากับหลักที่ว่ารูปังชีรติมัจจานัง นามะโคตังนะชีรติ รูปร่างกายแตกดับสลาย แต่ชื่อเสียงเกียรติคุณยังคงอยู่ ดังนั้น วันนี้เราจึงมาทำให้ร่างกาย
มาแล้ว
ด้วยการที่พวกเรามีส่วนในการมาส่ง
เก็บภาพบรรยากาศรอบเลยเต็มที่
เป็นวาระสุดท้าย ทำให้สรีระร่างนี้หายไป ไปวัยต้น มัชฌิมวัยวัยท่ามกลาง ปัจฉิมวัยวัยสุดท้าย วัยสุดท้ายท่านก็บอกว่า ไว้ไม่ไก่ฟัง นั่งไก่ห่วย มีแต่สิผ้ากันห่วยเขาใส่ขวดโหล สุดท้ายก็ได้ไปอยู่คอนโดมิเนียมข้างกำแพงวัด ทุกวันนี้ท่าเดียววัดสารต่างๆก็ไม่
คือ หลักๆผมไม่มีรถไป
30 ปีม่วนเสือตื่นก่อนไก่ 40 ปีนอนมือกายหน้าผาก 50 ปีไปให้มาถอดขาไปหน้ามาถอดหุย 60 ปีเป่าคุยบ่ดัง 70 ปีเนื้อหนังเป็นห่วง 80 ปีนักหนวกมาหู 90 ปีลูกหลานดูนั่งห้องไห้100 ปีไข่กระต่ายบอกไข่กระต่าย ชีวิตจบอยู่ที่นี่ อาตมาญาติโยม ได้เห็นภาพ ที่ลูกศิษย์พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณโสพล เจ้าวาดวัดหนองป่าพง ท่านมาเยี่ยมหลวงปู่ มาส่งกำลังใจมาให้หลวงปู่ ได้อบอุ่น ในช่วงวาระสุดท้าย เขาถ่ายภาพไว้เนี่ยดีมากนะยังจำ ท่านมาแวะให้กำลังใจกันและกันตอนที่หลวงปู่ยังมีลมหายใจอยู่ อาตมามองภาพที่เขาถ่ายเนี่ยยังอยู่ในความทรงจำอยู่ หลวงปู่มองท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรญาณโสพลหลวงปู่เลี่ยมของพวกเราเนี่ยตาแป๋วเลย บอกภาษาบ้านเขาว่าปงละล่ะผู้บาเอ้ย ท่านปลง คือผู้ที่มาเยี่ยมก็ปลง รู้จักปล่อยวางแล้วล่ะ จังได๋จังได๋100 ปีแล้ว ใครจะตายบ่ใครจะตายล่ะหลวงปู่เอ้ย เบิดตอนนั้น อาตมาเห็นภาพนั้นแล้วเนี่ย มัน แหมมีความรู้สึกว่า โอ้ มันได้ธรรมะ มันบ่แม่นเฮาอีหลีตัวเนี่ย มันเป็นคือกันกับหลวงปู่เพิ่นสอน มันบ่แม่นเฮา 10 ปีอาบน้ำบ่หนาว เด็กเล็กเด็กน้อย ตอนยังอายุน้อยๆ บ่ฮู้จักร้อนจักหนาว บ่ต้องไปรับผิดชอบอีหยัง 20 ปี เกี่ยวบ่าวเกี่ยวสาวบ่เบื่อ โลกมันเป็นสีชมพู แนมอีหยังมันดีเบิด คือจั่งกับสิบ่เดือดบ่ฮ้อน คือสิตายบ่เป็นเนี่ย ตอนอายุ 20 ปี 30 ปีม้วนเสื่อตื่นก่อนไก่ ต้องทำการทำงานแล้ว สิอยู่ซื่อๆ บ่ได้ คนอายุหลายขึ้นหลายขึ้น ต้องตื่นแต่เดิกลุกตั้งแต่เช้า